คุณผู้ชมค่ะมีข่าวประชาสัมพันธ์ดีๆมาฝากกันนะคะจบลงไปแล้วค่ะสำหรับงานสัมมนาส่งท้ายปีครั้งยิ่งใหญ่ของ Nation TV ในงาน Virtual Forum Thailand Move On Reshaping Smart City นะคะก้าวต่อไปประเทศไทยภูมิทัศน์ใหม่เมืองอัจฉริยะซึ่งจัดขึ้นถึง3วันเต็มค่ะนั่นก็คือ 15 ถึง 17 ธันวาคมที่ผ่านมาโดยได้รับเกียรติจากวิทยากรและผู้เชี่ยวชาญชั้นนำที่มาร่วมฉายภาพการก้าวสู่การเป็นเมืองอัจฉริยะของประเทศไทยในแง่มุมต่างๆซึ่งผู้ที่มีบทบาทสำคัญในเรื่องของ Smart City ก็คือกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือว่า DES โดยท่านรัฐมนตรีคุณชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์ได้กล่าวถึงการดำเนินงานของกระทรวงในการผลักดันให้เกิดเมืองอัจฉริยะเพิ่มขึ้นในประเทศไทยว่าการเติบโตของเมืองเป็นทั้งโอกาสและความท้าทายสร้างการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจและสังคมในขณะเดียวกันก็สร้างปัญหาต่างๆให้เกิดขึ้นดังนั้นจึงต้องมีการบริหารจัดการเมืองโดยนำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาพัฒนาโดยเป็นการพัฒนาที่เกิดจากความต้องการของประชาชนค่ะและมองปัญหาบริบทของพื้นที่เป็นหลักซึ่งจับต้องได้ ทางด้านสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลหรือว่าดีป้านะคะโดยคุณภาสกรประถมบุตรก็กล่าวถึงเรื่องเมืองอัจฉริยะตอบโจทย์วิถีใหม่ว่าบทบาทของดีป้ามีการสนับสนุนผู้ประกอบการหรือว่าสตาร์ทอัพในการนำเทคโนโลยีมาใช้อีกด้านหนึ่งคือส่งเสริมผู้ใช้ก็คือเมืองหรือว่าท้องถิ่นต่างๆในการเตรียมตัวเพื่อรับเทคโนโลยีมาใช้ซึ่งในขณะนี้มี 15 เมืองที่ได้รับการรับรองให้เป็น Smart City ซึ่งจะได้รับงบประมาณเข้าไปสู่ท้องถิ่นและยังได้รับสิทธิประโยชน์ด้านภาษีอีกด้วยค่ะ อีกหนึ่งหน่วยงานที่มีบทบาทสำคัญก็คือสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล องค์การมหาชนหรือว่า DGA โดยดร.สุพจน์เทียนวุฒิผู้อำนวยการ DGA ได้บอกว่าบทบาทของ DGA จะมองไปที่ภาพใหญ่ก็คือ Smart Government ผลักดันหน่วยงานภาครัฐให้สามารถบริการผ่านออนไลน์รูปแบบ e-service มีความคล่องตัวตอบโจทย์ประชาชนเพราะหัวใจสำคัญของการพัฒนาเริ่มที่ประชาชนค่ะสำหรับปีหน้านะคะ Nation TV จะมีกิจกรรมหรืองานสัมมนาอะไรดีๆมาให้ทุกท่านได้รับชมติดตามได้ทุกรายการข่าวของเราทาง Facebook Nation Online ค่ะ ส่วนช่วงนี้พักกันครู่เดียวช่วงหน้าพา